สวัสดีครับ ผม Film Shooting ครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสาธิตวิธีการใช้ตัว speed loader แบบนี้นะครับ มันโหลดเร็วมากเลย ผมชอบมากเลย มันโหลดลูกได้เร็วนะครับ ปกติเวลาเราจะโหลดลูก อันนี้ปืนผมแยกนะครับ เดี๋ยวจะไม่ปลอดภัยเอาแค่แม็กมาให้ดูก่อน ปกติเวลาเราป้อนลูกกระสุนจะใส่ลูกกระสุนในแม็กเนี่ยเราใส่แบบนี้ถูกไหมครับ เนี่ยแต่ละนัดใส่แบบนี้ ซึ่งกว่าจะมัน ซึ่งกว่ามันจะครบเต็มแม็กอะ มันก็เจ็บมือนะครับ มันโหลดยาก นี่นะ นัดหลังๆเนี่ยเริ่มโหลดยากนะครับ ทำให้เราโหลดแบบ มันโหลดยากนะครับ แข็งด้วย ยิ่งลูกหลังๆโหลดไม่ ไม่ลงเลย เพราะมันแข็ง ผมก็เลยมีตัวนี้นะครับ ถ้าสนใจก็ทักมาสอบถามผมได้นะครับ ตัวนี้ เป็น speed loader แบบด่วนเลย โหลดได้เร็วมากเลยครับ มาดูกันเลยครับ ตรงนี้จะมีลูกศร เป็นสัญลักษณ์ของกระสุนอยู่ข้างหน้านะครับ ให้เราเอาแม็กอะกับกระสุนกายลูกศรตรงนี้ให้มันตรงกันนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไป เสียบเข้าไปให้ให้สุดเลย ให้แน่นเลยนะครับ จากนั้นเราก็เปิดกล่องกระสุนมา ส่วนของด้านหน้าตรงนี้นะครับ ด้านหน้า เราก็กด แล้วก็ไถไปเรื่อยๆ เอาใหม่ ไถไปเรื่อยๆ ตามที่เราต้องการได้เลย จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ เสร็จทีนี้เราก็เอาตัวเนี้ย ตัวดันเนี่ยลงมาครับ จากนั้นก็โหลดได้เลยครับ เห็นไหมครับ มันจะเสร็จเร็วกว่า โหลด โหลดได้ดีกว่า ไอการที่เราโหลดกับมือนะครับ นี่ก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็สาธิตอีก อีกแม็กกาซีนนึงให้ ให้ดูอีกครั้งนะครับ เนี่ยนะครับ แล้วก็ใส่ให้มันตรงกับลูกศรของกระสุน หัวกระสุนตรงนี้นะครับ ให้มันตรงกัน ใส่ ใส่ไปให้แน่นเลย แล้วก็กวาดเรียบให้หมดเลยกระสุน ที่ตามจำนวนที่เราต้องการนะครับ กวาดให้หมดเลย แล้วก็ยกขึ้นมาลักษณะนี้นะครับ จากนั้นเหมือนเดิมเลยครับ เอาตัวดันเนี้ยใส่เข้าไป แล้วก็ดันลงมาให้สุด เสร็จเรียบร้อยครับสองแม็ก โหลดได้รวดเร็วมากเลยครับ ไม่เจ็บมือไม่ไม่ได้โหลดยากเลยครับ โหลดได้นิด นิดเดียว เวลานิดเดียวโหลดได้เลย นะครับ สำหรับ ตัว Speed loader เนี่ยนะครับ ถ้าใครสนใจก็ทักมา หาผมได้เลยนะครับ ไม่แพงครับตัวนี้ ทักมาสอบถามได้เลยครับ ในราคาแค่หลักร้อยเองนะครับ ยังไงเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ผมก็มีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับ จะลงคลิปเรื่อยๆเลย ลงคลิปเกี่ยวกับปืนเรื่อยๆเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ